อิน ผู้เล่นหมายเลขสามชินภัทรลีออก
นี่ก็เมืองทอง
ถ้าใคร
ชินภัทรเคยอยู่เมืองทองครับ
ผู้เล่นหมายเลขห้ากฤษดากาแมน
กาแมนกาแมนกัปตัน
ผู้เล่นหมายเลขสิบธีรศิลป์แดงดา ผู้เล่นหมายเลขสิบสามมาโกปาลินี
บอลเลยเนี่ยอู้เมืองทองเหมือนกัน
ผู้เล่นหมายเลขสิบสี่เฟรดดี้อาวาเรส
ตอนนี้อ้วนแล้วเป็นนี่
ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ด กาคุโตะโนสุดะ
นอสุดา
ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเก้าวรินทร์จำนงวัฒน์
ไอคนนี้จะเป็นจุดบอดของทีมครับ
ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบห้าเรเนียลซันทานา
วาลินทอน แลเนียลนี่ก็ของปลอม
ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบแปดคริสเตียนโกมิส
ไอที่ตัวสูงครับ
และผู้เล่นหมายเลขแปดสิบเอ็ดวาริชชูทอง
วาลิชูทองก็นี่ก็เด็ก สำรอง
ต่อไปเป็นรายชื่อผู้เล่นทีม Muangthong United ผู้รักษาประตูหมายเลขยี่สิบห้าโสพลวิทย์รักญาติ
มาแล้วชื่อเมืองทอง โสพลวิรักญาติลงนัดแรก สาครับ
ผู้เล่นหมายเลขห้าแอบบอสโอตาโคนอฟ
ทีมชาติอุซเบย์ครับ
ผู้เล่นหมายเลขเก้าฟิลิซิโอบราโฟส
เปล่าไอ้นี่ของปลอม
มันมีอยู่คนที่เขาบอกว่ามันตัวแบกนะคือไอ้เมื่อกี้ฮะ รถเมย์ปะ
ไม่ใช่
ผู้เล่นหมายเลขสิบกองหน้าทีมชาติไทยปรเมศอาจวิไล
ปรเมศครับ คนนี้เล่นดีสุดแล้วปรเมศครับที่เหลือแม่งไม่ได้เรื่อง
ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดเอมิลโรบัก
โรบักนี่ก็ยังห่วยอยู่เนี่ย
กับโอ้
ผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าตริสตองโด
โอเค โดโด
ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบชอนแพทริกสตราวต์
สเตา ทีมชาติฟิลิปปินส์
ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดปุรเชษฐ์ทอดสนิท
อันนี้วิ่งได้ครึ่งเกมหมดแล้ว <laughs> กุลเชษ
เมย์นั่นอีกคนที่พอได้คณะ
ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสองอาลีซิโซโก
อาลีซิโซโก้
ก่อนมันอยู่
หลังจากทำคูณมานี่ครับ ใช่ครับ
ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเก้าทรงวุฒิไคร่ควร
ทรงวุฒิไข้ควร คนนี้สวนกุหลาบ
และกัปตันทีมหมายเลขสามสิบเจ็ดพิชาอุทรา
พิชา